ก็เป็นจดหมายจากพระปลัดสุธรรมสุธรรมโมและคณะ ส่งมาเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม วันธรรมชัยซึ่งเราเลทมาถึง 4 วัน แต่ว่าก็ยังใหม่เสมอ เพราะว่าเพิ่งเอาไปเขียนใหม่ นี่นะจ๊ะเป็นฉบับใหม่นี่ ฉบับเก่าคืนไปแล้ว กราบเรียนพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงยิ่งมันยังวิ่งวิ่งอยู่เลย <laughs> แปลกดีนะ ในวาระมหามงคลวันธรรมชัย 27 สิงหาคม 2552 หลวงพ่อธรรมทั้งพระอุบาสกอุบาสิกาได้บูชาธรรมพระเดชคุณหลวงพ่อ โดย ร่วมจัดพิธีลงนามเซ็นสัญญา เพื่อขยายความร่วมมือด้านการศึกษาพุทธศาสนาณ มหาลัยโอทาโกเมืองดันนิดินประเทศนิวซีแลนด์ โอ้นี่ วันนั้นที่ไหนนะจ๊ะ ปักกิ่งใช่ไหมจ๊ะ โดยกระผม พระปลัดสุธรรมสุธรรมโมและคณะในนามผู้แทนมูลนิธิ 60 ปีธรรมชัย เพื่อการศึกษาแห่งประเทศนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย กับผู้ช่วยศาสตราจารย์มอริเล หัวหน้าภาควิชาเทววิทยาและศาสนา ซึ่งเป็นผู้แทนมหาลัยโอทาโกได้ร่วมกันลงนาม โดยสัญญามีผลดังนี้ ทั้งสองฝ่ายตกลงในหลักการที่จะจัดตั้งศูนย์การศึกษาวิจัยพระพุทธศาสนาธรรมชัยร่วมกับมหาลัยโอทาโก เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนมีหลักสูตรวิชาถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกในอนาคต 2 ทางมูลนิธิ60 ปีจะส่งนักวิชาการมาร่วมสอนกับคณาจารย์ในมหาลัย ตั้งแต่ปีการศึกษาหน้าคือ 2553 เพิ่มจำนวนเป็น3ท่าน ขณะนี้มีอยู่2ท่านแล้วคือ 1 ดร.ชัยสิทธิ์สวรรณวรางกูล 2 พระมหาดร.มนชัยมันตคโม โอ้ด็อกเตอร์ของเราเยอะแยะไปหมด เดินจะชนกันจะแย่อยู่แล้ว นี่นะ <laughs> และจะสรรหาเพิ่มในระดับอาจารย์อาวุโสอีก1ท่าน หลังจากนั้นภายในงานยังมีพิธีมอบพระไตรปิฎกฉบับพุทธชยันตี ฉบับสิงหลของประเทศศรีลังกา1ชุดให้กับห้องสมุดกลางของมหาลัยโอทาโก้ด้วย ก่อนหน้านี้เนื่องจากมหาลัยโอทาโก้ยังไม่เคยมีการสอนวิชาพระพุทธศาสนา ดังนั้นพระปลัดสุธรรมสุธรรมโม จะได้ประสานกับทางมหาลัยให้มีพิธีลงนามเซ็นสัญญาครั้งแรกเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาคือ 2550 เพื่อความร่วมมือทางการศึกษาพุทธศาสนาและมีผลก้าวหน้าดังนี้ ก็ ทางมหาลัยได้รับนักศึกษาในโครงการศึกษาค้นคว้าวิจัยของมูลนิธิจำนวน4ท่านแล้ว ทั้งนี้ทางมหาลัยได้ส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการและอำนวยความสะดวกในการค้นคว้า ขอขณะนี้ทางมหาลัยได้อนุมัติให้มีหลักสูตรการสอนพุทธศาสนารวม5วิชา และก็มีแนวโน้มจะอนุมัติให้เพิ่มอีกจนถึง9วิชาซึ่งจะเทียบได้กับระดับปริญญาตรี ขอนับตั้งแต่ลงนามครั้งแรกทางมูลนิธิได้ส่งดร.ชัยสิทธิ์สุวรรณวรางกูลมาเป็นอาจารย์สอนวิชาพุทธศาสนา ประจำอยู่ที่ภาควิชาเทววิทยาและศาสนา ทางมูลนิธิ60 ปี ได้มอบทุนให้นักศึกษาวิชาทางพุทธศาสนาที่มีผลการเรียนสอบได้คะแนนสูงสุดประจำปีละ2ทุน รวมเป็น4ทุนแล้ว นี่นะจ๊ะเราได้มอบทุนให้นะ โอ้ยอีกหน่อยมอบที่เป็นพันทุนเลย มาตั้งผังไปก่อนนะ เหมือนจะบวชแสรูป บวชแสนี่ ขึ้นอยู่กับกองพันกับกองพลสถาปนาจริง ถ้า มีฉันทานุมัติ เห็นความสำคัญในการสืบทอดยุพระพุทธศาสนา เป็นหนึ่งเดียวกันนะ หนึ่งเดียวกันเลยเนี่ย ต้องเอารุ่นนี้แหละรุ่นสถาปนา กองพันกับกองพล ถ้าหนึ่งเดียวกันแล้วเมื่อไหร่เราจะจัดแสนรูปทันทีเลย ซึ่งก็คิดไว้สอง ทาง คือ เราอาจจะนะจ๊ะ เลื่อน เด็กเดวิสตา จากเดือนธันวาไปเดือนมกราเนี่ย เพราะว่าตรงนี้เริ่มลงตัวแล้ว แต่โปรเจกต์นี้ แสรูปนี้เพิ่งใหม่ และเราก็ปรับ ขยับ แสรูปแทนที่จะเป็นเดือน มกรานะ มาเป็นเดือนธันวาอันที่ต่างอย่างนี้นะจ๊ะซึ่งเราจะมีเวลานับจากนี้ไป4เดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนเศษ ซึ่งเหลือเฟือ ถ้ากองพันและกองพลเห็นด้วย และก็นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกเห็นด้วย แล้วก็พระมหาเถรานุเถระทุกรูปเห็นด้วย ทุกอย่างสำเร็จแน่เพราะว่านี่ผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานเป็นของทุกคนและเป็นของพระศาสนาด้วย ที่ทำทั้งหมด วัดพระธรรมกายไม่ได้ทำเพื่อวัดพระธรรมกายอย่างเดียวแต่เพื่อ สังฆมณฑลทั้งหมดเลยได้กราบอาราธนาพระมหาเถรานุเถระ ท่านมาร่วมกัน นี่ ทั้งหมดเลยนี่นะจ๊ะ แล้วเรียงกันมาเลยโอ้ทั้งหมดเลย30,000วัดนี่นะ มาจอยกันจ้ะ
จอยกันและจอยกัน มาสิมามาเจอกันและเจอกัน มา มาจอยกันและจอยกัน มาสิมามาเจอกันและเจอกัน จอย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  จอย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  เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แม่ฮ่องสอน แพร่ น่าน พิจิตร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก สุโขทัย เลย อุดร หนองคาย หนองบัวลำพู มุกดาหาร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ สกลนคร ยโสธร นครพนม ขอนแก่น อำนาจเจริญ มหาสารคาม สุรินทร์บุรีรัมย์ อุบล ศรีสะเกษ ชัยภูมิ นครราชสีมา ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี สตูล ยะลา นราธิวาส ชัยนาท สิงห์บุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี อ่างทอง อยุธยา กาญจนบุรี สระบุรี ลพบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี นนทบุรี ปทุมธานี นครนายก สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ประจวบ สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี ตราด ระยอง อุ้ย กรุงเทพมหานคร มาจอยกัน
แทบจะเป็นลมไปเลย ฟังร้อง <laughs> กว่าจะครบทุกจังหวัด นี่จะใส่อำเภอและตำบลไปเอา <laughs> นี่นะเราต้องมาจอยกันอย่างนี้นะ และพิธีลงนามสัญญาครั้งที่สองในวันนี้จึงเป็นการขยายผลความร่วมมือกับมหาลัยโอทาโก้ให้มากขึ้น และก็เป็นประวัติศาสตร์การสร้างบารมีรูปธรรมในภาคพื้นโอเชียเนียที่ร่วมกันสนองนโยบายพระเดชคุณหลวงพ่อ ศึกษาค้นคว้าวิจัยคำสอนดั้งเดิมและเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ทั้งนี้มหาลัยโอทาโก้เป็นมหาลัยแห่งแรกของประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งมีอายุประมาณ140 ปีแล้ว เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงในระดับโลกด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์กายภาพบำบัดด้านมนุษยศาสตร์และโบราณคดี ซึ่งในทุกๆปีจะมีนักศึกษานานาชาติจากทั่วโลกมากกว่า 80 ประเทศ ที่มาศึกษาที่นี่นะจ๊ะ ในปัจจุบันมหาลัยยังมีอาคารเรียนสมัยควีนวิกตอเรียที่เก่าแก่และงดงาม มีอาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยและสัญลักษณ์ประจำเมือง ส่วนด้านวิชาการก็ได้รับการจัดอันดับที่สูงมากโดยเฉพาะการวิจัย จึงได้สร้างแรงบันดาลใจแก่นักศึกษาทั้งภายในและต่างประเทศให้เข้ามา ศึกษาต่อเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันมีนักศึกษารวมทั้งสิ้น 20,000 กว่าคนมีนักศึกษาต่างชาติกว่า 2,000 คน มหาวิทยาลัยยังมีผลงานการวิจัยที่ครอบคลุมหลายสาขา หนึ่งในผลงานที่โดดเด่นคืองานวิจัยด้านเทววิทยาและศาสนา ซึ่งได้รับการจัดอันดับจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งนิวซีแลนด์ให้อยู่ในอันดับสูงสุดของประเทศ ทั้งนี้ช่วงที่ผ่านมามหาลัยก็ยังไม่เคยมีผลงานการเรียนการสอนและวิจัยทางพุทธศาสนามาก่อน ดังนั้นมูลนิธิ 60 ปีธรรมชัยเพื่อการศึกษาแห่งประเทศนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย ที่พระเดชคุณหลวงพ่อผู้สถาปนาจึงเป็นมูลนิธิแห่งแรกที่มหาลัย ยอมรับให้ส่งนักวิชาการและนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนการสอนวิชาพุทธศาสนาและวิจัยตั้งแต่ปี 2550 ที่ผ่านมา นี่จ้ะเราก็ไปร่วมจอยหลายมหาลัยทั่วโลก นี่นะจ๊ะ สุดท้ายนี้ลูกๆขอความเมตตาบารมีธรรมเดชคุณหลวงพ่อลูกๆทำที่บรรลุวัตถุประสงค์การค้นคว้าวิจัยคำสอนดั้งเดิมสำเร็จโดย เร็วพลันเทิน กราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งจากลูกพระประสุธรรมสุธรรมและลูกๆทุกคน โอ้ก็ โอ้ยอยากไปจังเลยเนี่ย นี่ สำนักงานอธิการบดี สวยมากเลยนิวซีแลนด์เนี่ยอยากไปมากเลย นี่เนาะ โอ้ ไปดูยักษ์ขาวเนอะ เผ่าเมารี นี่อาคารหอสมุดกลางศูนย์สารสนเทศมหาลัยโอทาโก้ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ เวลา 9:30 น.ตอนเช้าวันธรรมชัย ตามเวลาทั้งสิ้นซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย5 ชั่วโมง พระประหลัดสุธรรมสุธรรมโมนำคณะเข้าร่วมประชุมกับศาสตราจารย์เมจิราฟรานแม่ผู้ช่วยอธิการบดีมหาลัยโอทาโก้และคณาจารย์ก็ลงนามขยายความร่วมมือ นี่จ้ะ องค์นี้แหละ ท่านประธานภาคพื้นโอเชียเนีย นี่จ้ะ และท่านประธานก็ลงนามเซ็นสัญญาขยายความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัย กับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เมอรี่เล หัวหน้าภาควิชาเทววิทยาและศาสนามหาลัยโอทาโก้ นี่จ้า สาธุจ้านี่แล้วก็พระมหาดร.มนชัยมันตคโม ด้านขวามือสุดหนึ่งในคณะนักศึกษาโครงการวิจัยค้นคว้าคำสอนดั้งเดิม ซึ่งได้รับปริญญาเอกจากมหาลัยซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เราเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญาซึ่งในปีการศึกษา 252 จะมาเป็นพระอาจารย์สอนวิชาพุทธศาสนาในมหาลัยโอทาโก้จ้านี่อ๋อ สาธุจ้าแล้วก็ export พระด็อกเตอร์พระอาจารย์ออกไป ทำหน้าที่กัน ลูกหญิงลูกชายส่งไปหมด นี่นะจ๊ะทั่วโลก ทุกคนทุกแห่งเลย คณะสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีลงนามเซ็นสัญญานี่จ้านี่ โอ้ สาธุ ดร.วิลสวิตแมน ผู้ชายที่ใส่สูทสีครีม อาจารย์ผู้ประสานงานการสอนพุทธศาสนา และตัวแทนจากห้องสมุดกลางมหาลัยรับมอบพระไตรปิฎกฉบับพุทธชยันตีจ้า สาธุจ้า นี่ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ภายหลังลงนามเซ็นสัญญา ขยายความร่วมมือทางการศึกษาด้านพระพุทธศาสนา ซึ่งมีพระภิกษุรูปธรรมจำนวน10 รูปมาร่วมพิธี นับเป็นครั้งแรกอีกแล้ว ที่มีคณะสงฆ์จำนวนมากสุดณเมืองดันนีดีน ซึ่งมันหนาวมาก พร้อมทั้งมีเจ้าวาดวัดทิเบตคณาจารย์และนักศึกษาในมหาลัยโอทาโก้ก็ร่วมเป็น สักขีพยานในครั้งนี้ด้วยจ้านี่ โอ้ สาธุโอ้แล้วทั้งหมดนี่โอ้โห การเซ็น สัญญาลงนามนะจ๊ะแล้วก็มอบไตรปิฎก สื่อเอาไปลงนะ สื่อสีขาว นี่ก็ตัดมาจากหนังสือพิมพ์โอตาโกเดลิไทม์ เขียนข่าวโดยจอห์นลีวิส จำวันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคม แปลเป็นไทยเลยก็แล้วกันนะคือครูใหญ่จริงๆไม่ใช่ขัดข้องเรื่องอ่านภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเพื่อประหยัดเวลา เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องมีการบวชอีก เราก็เอาเป็นภาษาไทยเลยนะ มอบพระไตรปิฎกให้มหาลัยโอทาโก้ ผู้สื่อข่าวยังบอกการให้ธรรมทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงโอ้โห อันนี้ก็ว่าจริงๆนะไม่ใช่ว่าเอง ด้วยเหตุนี้ เจ้าหน้าที่มหาลัยโอทาโก้รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับมอบพระไตรปิฎกจากมูลนิธิ60 ปีธรรมชัย ประการศึกษาแห่งประเทศนิวซีแลนด์และออสเตรเลียในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ดร.วิลสวีทแมนอาจารย์ผู้สอนภาควิชาศาสนาและเทววิทยา ได้กล่าวว่าคำสอนดั้งเดิมที่ถูกเขียนไว้ด้วยภาษาบาลี คือวงเล็บภาษาของอินเดียภาษาหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับภาษาสันสกฤต แต่แสดงด้วยภาษาหลักที่นิยม3ภาษาในประเทศกลุ่มใหญ่ที่เป็นเถรวาทคือไทยลาวพม่าและศรีลังกาเป็นต้น มูลนิธิ60 ปีธรรมชัยเพื่อการศึกษาก่อตั้งเมื่อปี 2004 หรือ 2547 พุทธศักราช 2547 เพื่อสนับสนุนการค้นคว้าวิจัยทางพระพุทธศาสนา และในปี 2007 หรือพ.ศ. 2550 ก็ได้มีข้อตกลงกับทางมหาลัยโอทาโก้โดยทำพิธีลงนามในสัญญาเพื่อความร่วมมือด้านการศึกษาค้นคว้าและวิจัยพุทธศาสนากับทางมูลนิธิ หนังสือพิมพ์นี่เขาเก่งๆนะ ดีๆนี่ดร.สวีทแมนกล่าวต่อไปอีกว่าภายใต้ข้อตกลงนี้ทางมูลนิธิจะสนับสนุนนักศึกษาจากประเทศไทยปีละ2 คน ให้เข้าเรียนและทำวิจัยในระดับปริญญาโทในทางด้านพระพุทธศาสนา สำหรับการบริจาคพระไตรปิฎกฉบับพุทธยันตีภาษาสิงหลที่มอบให้นี้ย่อมเป็นมิติใหม่ ของความสัมพันธ์ ของสถาบันทั้งสองและทางมูลนิธิยินดีจะสนับสนุนอาจารย์ ปริญญาพิเศษที่มาสอนที่มหาลัยเพิ่มอีก2ท่านเป็นเวลาอย่างน้อย3 ปี ดร.สวีทแมนกล่าวถึงปัจจุบันมหาลัยได้ยอมรับดร.ชัยสิทธิ์สุวรรณวรางกูล นักวิชาการของมูลนิธิ ให้สอนในวิชาพุทธศาสนาเถรวาทและมหายานและภาษาสันสกฤต ในพิธีคณะสงฆ์9รูปเจริญชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคลในวาระสำคัญนี้ด้วยและพระประสุธรรมสุธรรมโมประธานมูลนิธิ60 ปีธรรมชัยเพื่อการศึกษา แห่งประเทศนิวซีแลนด์และออสเตรเลียเป็นผู้มอบพระไตรปิฎกให้ แก่คุณซูพาโรผู้แทนห้องสมุดกลางมหาลัยโอทาโกเป็นผู้รับมอบในโอกาสนี้ นี่ก็เป็นข่าวนะจ๊ะ โอ้ลงในหนังสือพิมพ์โอทาโกเดลิไทม์นี่ ของเราก็จะขยายไปเรื่อย อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าหากกองพันและกองพลนี่นะ เข้าถึงความบริสุทธิ์เบื้องต้นภายในได้ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้วก็ เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว การบวชแสนรูปจะเกิดขึ้นได้แน่นอนทีเดียว